นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ แต่เมื่อวานนี้ที่คละคลุ้ง แล้วก็แบบ โอ้ คนก็ อ้าว จบกันดื้อ ๆ แบบนี้เลยเหรอ จบกันดื้อ
อืม
ๆ แบบนี้เลยเหรอ นะ
อืม
เอ่อ ปทุมวันเธียเตอร์ ละครนี้จบกันด้วยการกอดเอวกัน
<chuckles>
แล้วก็ไปนั่ง เอ่อ คุยกันต่อที่ทำเนียบรัฐบาล จากนี้ไป
พี่ก๊องเชื่อในเชื่อในแรงกอดหรือเปล่า
คนก็งงกันน่ะ อืม
สูเชื่อในแรงกอดหรือเปล่า
โอ้โฮ
เพราะจำได้ไหมว่าภาพการกอดเนี่ย
แหม
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก นี่ไงยีมขอบคุณมาก
เอ อ
ยีมมาไวมาก
นี่
ภาพซ้ายมือ
นี่
ภาพซ้ายมือคือภาพตอนที่เลือกผบตรใช่ไหมพี่ก๊องอันนั้นน่ะ
อา
ตอนนั้นเลยอะ
ใช่ ๆ
แล้วก็มีข่าวว่าแบบมีปัญหาโน่นนี่นั่นโน่นกัน
ใช่วันรุ่งขึ้นอืม
เออ แล้วก็เลยมีการกอดเอวกันเกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง
อืม
ละครเรื่องนี้เป็นละครรักหรือเปล่า ไม่ใช่เลยค่ะ หลังจากกอดซ้ายมือเนี่ย ละครเรื่องนี้เป็นละครบู๊นะคะ เนี่ยและคิดดูว่ากอดล่าสุดเมื่อวานเนี้ย
อืม
ละครเรื่องนี้มันจะเป็นละครรัก Happy Ending หรอ ใช่หรอ <chuckles>
คือ คือกอดแบบนี้ หรือการจับไม้จับมือแบบนี้เนี่ยนะ มันก็ คนที่ดูละครเยอะ ๆ บ่อย ๆ เนี่ยนะ เขาก็ดูออกอะว่า เป็นการกอดกันแบบข้างหลังเนี่ยไม่รู้เหน็บอะไรกันไว้ กี่เล่ม
พี่ดูหน้าสิ
นะ
พี่ดูหน้ากอดขวามือสิ
เออ
หน้าของหน้าของบิ๊กต่อ
เออ
หน้าบิ๊กโจ๊กอะ
เออหน้าของพี่ต่อ พี่ต่อ
ดูหน้าก็รู้
อืม
<laughs>
นะ อ้าว เรื่องเนี้ยก็กลายเป็น
เออ
เป็น เป็นข่าว ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะ เพราะว่า เอ่อ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเนี่ย หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ
ใช
สุดท้ายทั้ง
่
อ่า ผบ.ตร. และรอง ผบ.ตร. ก็ถูกคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ไปช่วยราชการที่ทำเนียบทั้งคู่เลย เพื่อ นัยว่าเพื่อที่จะ
ค่ะ
เอ่อ มีการตั้งคณะกรรมการ อ่า สืบหาสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเรื่องราวความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะ อ่า เส้นทางการเงินไปถึงคนนั้นคนนี้ คนนี้ก็โต้กลับมาว่ามีเส้นทางการเงินไปถึงนายพลตอเต่า ภรรยากอไก่ อ่า ญาติภรรยาชอช้าง ชอกระเชอ อะไรเยอะแยะ อีนุงตุงนาง คนก็เฝ้ารอว่ามันจะมี มีใครอีกไหมที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะ ยังไม่ทันข้ามวันเลย ก็ เอ่อ ประกาศเอาละ เราไม่คุยแล้วเรื่องเก่านะ เพื่อ เพื่อองค์กรของเรานะครับ เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ออกมาแบบนี้เลย
<chuckles>
งงกันหมดเลยนะครับ
มันจะง่ายอย่างนั้นจริงๆหรอ มันจะจบแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
อา
แล้วคดีที่ไป
คือคือ
ไปฟ้องไปอะไรกันแล้วมันจะยังไง
หลายคนนึกถึง นึกถึงนี่คุณนันทิยา นะ คำ เขาเรียกอะไร คำพังเพยใช่ไหม ไก่เห็นตีนงูอะ นะ
อืม อืม
งูเห็น อ่านมไก่
นมไก่
เออนะ
<clears throat> อือฮึ
ต่างคนต่างก็มีกันคนละนิดคนละหน่อย
ค่ะ
มากน้อย มากน้อย มันก็รู้ๆกันหมดอ่ะ คนในวงการเขาก็รู้ๆกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะ ก็เลย เอา เอานะ เพราะว่าถ้าลุยไฟกันทั้งคู่ เจ็บทั้งคู่
อืม
เจ็บทั้งคู่ เหมือนอะไรรู้ไหม
อืม
เหมือน เอ่อ ผมเคยสัมภาษณ์นักวิชาการด้านต่างประเทศนะ เขาบอกว่า เราถามอาจารย์โอกาสที่มันจะเกิดสงครามนิวเคลียร์มีไหมระหว่างอเมริกากับรัสเซีย หรือแต่อเมริกากับจีนน่ะ เขาบอกคุณปรเมศ ยิ่งมหาอำนาจมีนิวเคลียร์มากขึ้นเท่าไหร่นะ โอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์ยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น เพราะว่าถ้าต่างฝ่ายต่างกดปุ่มเนี่ย ไม่มีใครรอด ทุกคนตายหมดอ่ะ ทุกคนตายหมดเลย
แต่นี่นะ <clears throat> ก็มีคนมองไปไกลในมุมการเมืองนะ
อืม
คือเชื่อมโยงอ่ะ คือ คือเรามันเป็นโลกของการเชื่อมโยงนะ เขาก็จะบอกว่า โอ๊ย คำสั่งจริงๆอ่ะ ของเรื่องเนี่ย ไม่ใช่คำสั่งของนายกหรอก เออ แต่เป็นคำสั่งของคนบางคน
อืม
หรือมีความต้องการที่จะ จะนั่นจะนี่ในมุมการเมืองอะไรเงี้ย เขาก็วิเคราะห์อะไรกันไป ก็แล้วแต่คนมองนะ
อืม
ว่า ว่าไอ้เขาจะมองสถานการณ์นี้ยังไง แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ ถ้ามองกัน ถ้ามองกันก่อนย้อนกลับไปในสถานการณ์ก่อนหน้า นายกเศรษฐาก็เคยพูดอยู่ใช่ไหมคะ ว่าไม่อยากให้ภาพของการทะเลาะกันน่ะ
อืม
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดขึ้น และตอนนั้นสองคนก็สงบลงนิดนึงนะ ตอนนั้นทั้งทั้งสองฝ่ายอ่ะ
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็สงบลงแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับไอ้พายุข้างในมันคงแรงมาก มันไม่สามารถจะต้านทานได้อ่ะ มันก็เลยเกิดไอ้ปัญหาตรงเนี้ยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็พอเมื่อวานไปคุยกับนายกเสร็จ มาแถลงข่าวกอดเอวกัน แต่หลังจากกอดเอวกันได้ไม่นาน คำสั่งเด้งก็เกิดขึ้น เนี่ย มันก็เลยแบบตกลงแล้วเนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆของเรื่องนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
อ่ะ ก่อนที่จะตกลงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูไปดูนะ ไล่เรียงที่ เอ่อ คุณนันทิยาได้ ได้ เอ่อ ลำดับภาพมาของเมื่อวานนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่เรื่องของการ เอ่อ มีฉากของการปรองดองสมานฉันท์กันระหว่างสองบิ๊กนะ บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊ก อ่า ตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกันนะ คือการแถลงข่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองคนถูก เอ่อ นายกรัฐมนตรีเนี่ย เอ่อ เรียกไปพบที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะพูดคุยเหมือนกับว่า เออ เอาเบาๆเพลาๆกันหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วเสร็จปุ๊บ ทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ก็กลับไปแถลงข่าวร่วมกันที่ เอ่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะ เอ่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่า เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ให้สับสนในฐานะที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาตินะในกรณีที่มีการแถลงข่าวเรื่องคดีจากนี้ไปคดีทั้งหมดจะส่งให้ปปช.ทำคดีให้เป็นคนกลางในการทำให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็เรียนให้นายกรัฐมนตรีทราบแล้วเพื่อไม่ให้เห็นภาพของความขัดแย้ง นะทางนั้นพูดทีทางนี้พูดที จริงๆตนพูดเสมอว่ามีการพูดคุยกับรองสุรเชษฐ์มาตลอดภาพเราไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะครับในขณะที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็บอกว่าผบตรก็พาตนไปพบกับนายกซึ่งผบตรมีแนวความคิดที่จะยุติความขัดแย้งทั้งหมด วันนี้ตั้งแต่รองผบตรจนถึงตำรวจชั้นประทวนในสตช.มีผู้บังคับบัญชาคนเดียวกันคือผบตรและก็ทั้งสองคนก็มีแนวคิดเดียวกันที่จะมุ่งหน้าทำงานให้กับประชาชนและเขาก็ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งต่อจากนี้ไปจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไปนะครับและคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยน่าจะหมายถึงคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ถูกร้องเรียนถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับก็จะ ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับหมายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ายังไม่ได้นับหนึ่งในแง่ของการทำงานของพนักงานสอบสวนที่ตั้งคดีเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการแถลงข่าวของทั้งสองท่านเลยครับ
จากนี้ไปเนี่ยนะครับคดีที่เกี่ยวเนื่อง กันทั้งหมดเนี่ยเราจะส่งให้องค์กร กลางหรือปปช.ในการทำคดีต่อไปทั้งหมด นะครับเพื่อจะได้ให้เป็น คนกลางในการทำให้เกิดความยุติธรรม นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดคดีที่เกี่ยวเนื่องนะครับ ที่มีการพูดกัน มาหลากหลายคดีที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดก็จะส่งให้ปปช.ดำเนินการ นี้ได้ทำเรียนท่านนายกเรียบร้อยนะครับเพื่อไม่เห็นภาพ ภาพของความขัดแย้งทางนู้นพูดทีคนนี้มาทีจริงๆอ่ะพี่พี่พูดเสมอว่าจริงๆอ่ะพี่เนี่ยคุยกับท่านรองสุรเชษฐ์ตลอด บางทีไม่ได้เจอก็คุยผ่านลูกน้องก็ตลอดภาพเราไม่ได้ไม่ได้มีความขัดแย้ง ในฐานะ ที่พี่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่พูดเสมอว่าเราจะต้องอยู่เหนือความขัดแย้ง อย่าเอาเราไปมองภาพของความขัดแย้งในสำนักงานแห่งชาติไม่มี
ท่านผบตรเนี่ยได้ พาผมไปพบกับท่านนายกแล้วนะครับนะแล้วก็วันนี้ท่านผบตรมีแนวความคิดนะที่จะยุติความขัดแย้งในองค์กรทั้งหมดนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องกลับมาทุกคนตั้งแต่รองผบตรหมายเลขหนึ่งลงไปจนถึงชั้นประทวนทุกคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีผู้บัญชาคนเดียวคือผบตรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านผบ.ตร.เนี่ยนะแล้วก็ผมเนี่ยนะมีแนวคิดเดียวกันนะที่ต้องเดินหน้าทำงานให้ประชาชนนะครับส่วนสำนวนการสอบสวนเหมือนที่ท่านผบ.ตร.ได้บอกนะครับนะเมื่อเช้าผมก็อยู่ด้วย นะท่านผบ.ตร.เป็นผู้นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีเองนะว่าสำนวนเกี่ยวเนื่องทั้งหมดนะครับนะที่ท่านถามมาเนี่ยท่านผบ.ตร.นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่า จะส่งป.ป.ช.ทั้งหมดนะครับประเด็นที่ท่านถามต่อว่า อันนี้ผมขออนุญาตเรียนในฐานะผมเคยทำงานสืบสวนสอบสวนว่าไอ้ส่วนหมายจับหมายเรียกเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้หมายว่า คือเมื่อไปถึงป.ป.ช.แล้วนะครับก็ต้องเป็นกระบวนการป.ป.ช.ดำเนินการ นะครับนะส่วนจะไป ออกมาเรียกหมายจับอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของป.ป.ช.ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นว่าจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับจะไม่มี ความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นจะไม่มีโซเชียลมีเดียใดๆทั้งสิ้น นะครับนะแล้วก็ต้องฝากสื่อมวลชนด้วยว่าสื่อมวลชนก็ต้องช่วยด้วย นะครับนะแล้วก็ วันนี้ท่านผบ.ตร.ก็มีแนวคิดที่ชัดเจนมั่นคงนะครับในการที่รับนโยบายจากนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้ว่าจะนำพาองค์กร ให้มีความ สามัคคีนะครับแล้วก็ทำงานให้ประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับอันนี้ก็ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อา
โอ
คือ คือ้
ค่ะ
หนิงนึก นึกบรรยากาศออกไหมเวลาแถลงข่าวแบบเนี้ย นักข่าวกับช่างภาพเนี่ยจะเป็นคนเซตให้ว่า "ท่าน ท่านขา
ใช
ท่านขา
่
กอดกันหน่อยค่ะ จับมือกันหน่อยค่ะ"
อืม
แล้วดูหน้า
อืม
คุณ ผมว่าหนิงก็สังเกต หรือคุณผู้ชมหลายคนสังเกตเห็น ผมดูคอมเมนต์นะ หน้าของทั้งสองคนเนี่ย สีหน้าบ่งบอกเลยนะ โดยเฉพาะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ฝืนค่ะ ฝืนมากค่ะ
เออ ฝืนเนี่ย เนี่ย เนี่ย อย่างเนี้ย ตอน ตอนกอดก็ฝืน ตอนนั่งแถลงข่าวก็ เหมือนกับจะรู้ว่า รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไปในอนาคตของ เอ่อ เก้าอี้ ผบ.ตร. ของตัวเอง
อืม
นะ
<chuckles>
เออ เนี่ย ๆ นะครับ
ค่ะ
คือคือพอออกมาแบบนี้ปุ๊บนี่นะ
อะ หือ ค่ะ
ด้านหนึ่งเนี่ย บิ๊กโจ๊กก็เหมือนกับได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองสู้มานะ ก็คือเรื่องคดีไม่ จะไม่ให้ตำรวจมาสอบสวนน่ะ จะให้เป็นเรื่องส่งเรื่องที่ ปปช.
อืม
เพราะมันเป็นคดีเกี่ยวเนื่อง
อือฮึ
แต่ เอ่อพนักงานสอบสวนส่วนหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย มันคนละคดีกัน มันคนละสน.กัน อันนี้มันของสน.เตาปูน อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ ถ้าข้อตกลงแบบนี้ อันนี้สมมุติว่าเรามีสงครามนี่คือข้อตกลงหยุดยิง ใช่ไหม เออ
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กก็ได้ตามเป้าประสงค์นะ คดีทุกคดีไปอยู่ที่
ค่ะ
ปปช. หมด
ค่ะ
เออ
ใช่
นะฮะ
แล้ว แล้วบิ๊กต่อล่ะ ได้อะไร ได้เด้งค่ะ
อา อา
เลยเมื่อวานสองเด้งเลยค่ะ เมื่อวานสองเด้งเลยค่ะ
สองเด้งเลยนะ
เพราะว่ามีคำสั่งเด้งหลังจากนั้นเป็นต้นมา เป็นต้น เอ่อ หลังจากนั้น เพราะว่าเหมือนกับตอนแถลงข่าวเนี่ยทั้งสองท่านก็พยายามจะบอกว่าจบแล้วจบแล้ว ไอ้ปัญหาที่เคยมีเนี่ยมันจบแล้ว
อา
เดี๋ยวคดีไปอยู่ที่ ปปช.แล้วก็ว่ากันไป เราก็จะไม่มีความขัดแย้ง แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะ ก็มีคำสั่งของนายกรัฐมนตรีสั่งเด้งทั้งสองคนเลยค่ะ โดยเนื้อหาไปดูสาเหตุของการสั่งเด้งชั่วคราวในครั้งนี้นะคะ เอ่อ หนังสือเป็นหนังสือลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบอกว่าด้วยปรากฏข้อเท็จจริงเป็นข่าวต่อสาธารณะโดยทั่วไปในลักษณะต่อเนื่องติดกันตลอดเวลา นับแต่ช่วงเวลาก่อนและหลังการแต่งตั้งผบตรเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกหก ถึงปัจจุบัน แม้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้รับการแต่งตั้งเป็นผบตรแล้ว แต่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องปฏิบัติราชการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่และอำนาจ มีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามควรที่ปรากฏถึงความขัดแย้ง จนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประชาชนทั่วไป แบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร ทั้งในทางการบริหารงานบุคคลและงานด้านกระบวนการยุติธรรม จนถึงขนาดมีการกล่าวหาต่อกันและกันในเรื่องส่วนตัว เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย อันเนี้ยก็เลยนำมาซึ่งคำสั่งซึ่งในหนังสือเนี่ยนะคะ บอกว่าล่าจน จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีการกล่าวหาในการดำเนินคดีอาญากันเกิดขึ้น แสดงให้เห็นถึงความปฏิปักษ์ต่อกัน และความขัดแย้งอาจจะส่อลุกลามบานปลายจนไม่อาจจะหาข้อยุติได้ ทั้งที่สองฝ่ายต้องร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยและความมั่นคง ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยต้องประพฤติให้เหมาะสมแก่เกียรติศักดิ์ของตำรวจและอยู่ในจริยธรรมและจรรยาบรรณ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นควรมีคำสั่งนะคะ ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปปฏิบัติราชการนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเอกสารคำสั่งและสาเหตุที่นำไปสู่คำสั่งของการสั่งสองเด้งเมื่อคืนเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ โอ้โฮ นี่ นี่เป็นคำสั่งที่ลงรายละเอียดระบุอะไรที่ชัดเจนมากคำสั่งหนึ่งนะ ปกติแล้วเนี่ยเพื่อความเหมาะสมนู่นนี่ อันนี้บอกเลย ทะเลาะกัน บริหารไม่ได้นะ
อืม
เออ มีเรื่องมีราวกัน อะไรแบบเนี้ย คือ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยน้ำหนักเนี่ยนะ ผมดูจากเอกสารที่หนิงอ่านให้ฟังเนี่ย น้ำหนักเนี่ยคนที่ต้อง ต้องรับเยอะกว่าคือ ผบตรนะ ในฐานะที่
ค่ะ
เอ่อคุณเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด
เป็นผู้บังคับบัญชา
แต่
สูงสุด
แต่บริหารไม่ได้
อืม
แล้วไปทะเลาะกันเองกับ กับผู้ใต้บังคับบัญชา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
คือ คือถ้าบิ๊กโจ๊กโดน สาม บิ๊กต่อก็โดน สี่ อะ สี่ต่อสาม อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ